สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้ผมเอารถ
สวัสดีครับ
Honda
ครับผมของ Honda เลย
เข้ามาใหม่อีกแล้วนะครับ อันนี้ไม่ใช่รถเก่านะ เข้ามาใหม่เลยนะครับพร้อมโปรโมชั่นนะครับ
ครับ
จอง 500 รับส่วนลดเลย 20,000 บาท
อ่า
จอง 500 รับส่วนลด 20,000 บาท หรือว่าเปลี่ยนเป็นเงินสดกลับบ้าน 20,000 บาทได้
ครับผม
อยากได้ขับฟรี 90 วันก็ได้
แจ้งมาเลย
จัดไปนะครับฟรีค่าจัดค่าโอนส่งฟรีทั่วไทย
ครับผม อ่า
นะครับ มา กับรถสวยๆเลยนะครับ FC คันนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าไมล์วิ่งแค่ 50,000 โล ได้ตัวท็อปด้วย ได้ตัว EL ด้วย รถสวยมากและราคาผมตั้งไม่แพงด้วย
ใช่ ครับผม
ราคาอยู่ที่
685,000 บาท
685,000 บาท พี่จอง 500 รับส่วนลดทันที 20,000 บาท
อ่า
เหลือแค่ 665,000 บาท
ครับผม
รถสวยขนาดไหน มาดูพร้อมกันครับ
มา
มาสีสันเต็ม
ครับผม
รถผมการันตีนะครับ โครงสร้างเดิมทุกคัน
ครับ
นะครับ สีสันเต็มนะครับ เดี๋ยวก่อนส่งมอบนะครับ เดี๋ยวขัดเคลือบสีให้นะครับโครเมียมสวยนะครับโครเมียมสวยเลยนะครับโคมไฟสวยนะครับร่องชิดนะฮะร่องชิด
ครับ
ไฟตัดหมอกไม่มีรอยร้าวไม่มีแตกนะครับ
ครับ
นี่ไฟมุมเลี้ยวนะครับ สวยงามไม่มีรอยร้าว ยางสวยแม็กสวยนะครับ ยางสวยแม็กสวย สีสันเต็ม ตัวนี้เป็นตัว EL นะครับ กระจกมองข้างนะครับ เวลาเปิดไฟเลี้ยวมาจะมีไฟด้วย
ใช
เลนไฟ
่
แผงประตูสวยนะครับ สวยงามนะครับ มีกันรอยด้วยนะ เดี๋ยวผมออกให้มันดูเก่า
ครับ
อันนี้เขาติดมาจากเจ้าของเดิมนะครับ มันเริ่มเหลืองแล้ว เดี๋ยวผมเอาออกให้นะครับเดี๋ยวขัดให้เรียบร้อยนะครับ
อืม
สวยงามโครเมียมสวยนะครับ แม็กสวยทั้ง4วง
ครับ
นะครับร่องกันชนท้ายชิด นี่โคมไฟสวยไม่มีรอยร้าวนะครับ สวยมากนะครับ นี่ Civic FC นะครับ
หล่อๆเลย
มีใครรู้ยังครับว่าของผมมี FE ด้วยนะ FE ด้วย เห็นบ้านท้ายไหมสวยๆมาก ตัว RS ตัวท็อปสุดเลย ราคารถใหม่อยู่ที่ 1,260,000 บาทราคารถใหม่ป้ายแดงนะ
ครับผม
ไม่มีของให้พี่ด้วย ซื้อกับเอคาออกรถ0 บาท ถูกกว่าป้ายแดงเป็นแสนกว่า
อ่า
นะครับ มาเข้ามา
ครับ
ผ่อนแค่หมื่นกว่าบาทนะครับ ไม่ถึง 20,000 ด้วยซ้ำราคารถล้านกว่าได้รถพรีเมียมญี่ปุ่นนะ รถสวยเลยนะเดี๋ยวนอกเรื่องละมาคันนี้ก่อนนะครับอ่ะเดี๋ยวดู ประตูท้ายก่อนดีป้า ป้ารีบไปไหน นี่นะครับไมล์ 50,000 โลต้องสภาพแบบนี้ ตรงนี้ไม่มีรอยเลย มีรอยขนแมวเล็กน้อยมากนะ ไม่มีร่องลึกเลยนะครับ มีฐานรองให้ด้วยพรมยังสวยอยู่เลย
ครับ
ร่องตะคงตะเข็บเดิมหมด อาร์คเมนอาร์คเดิมหมดนะครับ เติม E85 ได้ด้วย
อ่า
นะฮะ ร่องรางน้ำนะครับ เดิมๆเลยนะครับ นี่มา ดู พี่เห็นไหมยางอะไหล่ไม่เคยลงดินเห็นกาวเดิมจากโรงงานไหม
ครับผม
อันนี้คือกาวเดิมจากโรงงานนะครับ อุปกรณ์อะไรครบหมดนะ
ครับ
ครับมีถาดด้วยไมล์วิ่ง 50,000 โลนะครับไมล์วิ่ง 50,000 โลได้ตัวท็อปได้สีขาวได้ EL ผ่อนอยู่ที่
คันนี้นะครับ ราคาผ่อนอยู่ที่ถ้า7ปีนะครับผ่อนอยู่ที่ 11,200 บาทนะครับผม
11,200 แต่พี่มีเงินสดอยู่ในกระเป๋า 20,000 บาทนะครับ
อ่า
มีเงินสดอยู่ในกระเป๋า 20,000 บาทสามารถเปลี่ยนมาเป็นประกันชั้นหนึ่งได้
อ่า
หรือเป็นส่วนลดก็ผ่อนถูก
ใช
ถ้าเป็นส่วนลดก็ผ่อนแค่หมื่นหลักร้อยนะครับ
่ อ่าใช่ถูกต้องครับถูกต้อง
นะอยากได้แบบไหนขอให้บอกนะครับ
ครับผม
นะเบาะสวยด้านหลังสวยเลย
ภายในเป็นภายในดำด้วยนะครับเบาะหนังสวยๆเลยครับผมสะอาดสะอ้านนะครับ
นี่สวยงามมากนะครับ
ครับผม
อ่ะอุ๊ย
มาดู ข้างหน้านะครับ
อ่ะนะ
พวงมาลัยมาพร้อมกับมัลติฟังก์ชันนะครับ
ลุงลังมาละ
ตัวนี้ครับเป็น 1.8 นะครับ 1.8 เบนซินนะครับผม
อ่ะมาขายรถกระบะเลยมา
ครับผมสาย
อ่ะ
Honda ต้องมา
มา นี่
อ่า
นะ นี่นะครับ ตัว EL นะครับเบาะไฟฟ้านะปรับไฟฟ้าได้นะครับเมื่อกี้ลูกผมขึ้นเปื้อนนิดนึงไม่ยอมถอดรองเท้านะเด็กดื้อ นะครับนี่สตาร์ทได้เลย นะครับ
อืม
นี่เงี้ยนๆดิ
<laughs>
เงี้ยนๆดิ นี่นะครับมี cruise control มี multi พวงมาลัยยังสวยอยู่เลยนะครับวิ่ง 53,000 นะวิ่ง 53,000 รถสวยมากได้สีขาวด้วย
น้อยมาก ใช
นะครับ
่
พี่ผ่อนอยู่แค่ 11,200 พี่มีเงินสดอยู่ในกระเป๋า
ครับ
20,000 สามารถเปลี่ยนเป็นประกันชั้นหนึ่งได้เป็นส่วนลดได้ถ้าส่วนลดก็ได้ลดอีกของผมรวมดอกเบี้ยกับแวตแล้วและที่สำคัญนะครับใครอยากได้ขับฟรี90
ใช่ ครับ
วันผ่อนอีกที พฤษภามิถุนาเลยนะ
ใช่ใช่ใช่
ครับผมยาวเลยนะครับ นี่มีกล้องหลังมีอะไรครบหมดคอนโซลสวยเพดานสวยมากนะครับดูเพดานสวยมาก
ครับ ครับผม
นะครับเอาไอ้สตาร์ทเองได้ด้วย <laughs> มองกล้องก่อนมองกล้องก่อน มองกล้องก่อนดู เพดานสวยเลยนะครับมาดูเพดานอุปกรณ์ที่บังแดดนะฮะ
ครับ ครับ
นี่ที่บังแดด นะครับ ไม่มีหักไม่มีแตกนะอุปกรณ์ทุกอย่างใช้ได้หมดเลย
ครับ
ไฟ นะครับ
สวยเลย
สวยเลยนะครับ
ครับผมสะอาดสะอ้านด้วยครับผม
คอนโซลสวยเบาะมาดูเบาะ นี่นะฮะ เบาะสวยมากนะครับมาดูนี่ นี่นะครับหัวลงหัวน็อต เดิมๆหมดเลยนะครับมีไอ้นี่พี่ดูสตาร์เพจนะครับติ๊กเกอร์ยังไม่แกะเลยแกะนี่คือใหม่เลยนะติ๊กเกอร์นะนี่เบาะหนังนะครับสภาพเบาะสวยนะครับฟองน้ำแน่นเลย 50,000 โลนะครับเดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกัน
ครับ
นะครับ พี่ดูหัวน็อตนะครับ ด้านในแก้มนะครับ ไม่มีขยับนะครับตะเข็บไม่มีแกะรถผมไม่มีชนนะครับ รถสวยมากนะครับ รถสวยมากเลยนะครับ นี่นะครับ ลูกค้ารับรถนะครับ ขอบคุณมากนะครับคุณพ่อครับ คุณพ่อขอออกไลน์หน่อยทำไมถึงกลับมาซื้อ AK คา
อย่าให้พูดเลย
อย่าให้พูดเลย เป็นไงใช้บริการดีไหมครับ
ดีมากดีมากดีมากครับดีมาก
ดีมากนะครับพ่อนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะพ่อ
ไม่จุกจิกด้วย ไม่จุกจิก
ไม่โอ้ขอบคุณมากเลยครับ
เอารถมาให้ดู ถ้าซื้อที่นี่ก็ไม่ต้องดูแล้ว
โอ้ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมาก
เยี่ยมเลย
นี่นะครับเฮงๆรวยๆนะครับโชคดีมีชัยนะครับขอบคุณ
ครับผมขอบคุณมากครับ
แม่ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับ ครับผมเพิ่มเรียวปล่อยรถให้หน่อยนะครับ นี่ ครับ นี่นะครับเซนต้าของเรานะครับ ไปแล้ว ใช่ดอกไม้ดอกไม้ไปไหน ดอกไม้ไม่มีลองเปิดดูดิ ลองเปิดประตูแม่เปิดประตูก่อนเปิดประตูก่อน ไม่มีดอกไม้ไม่มีดอกไม้ โอ้ นี่นะครับ มีช่อดอกไม้ให้ด้วยนะครับ เอา ถือมาให้คุณแม่ นี่นะฮะช่อใหญ่เลย
ยินเถือลงยินถือดิ
<laughs> นะครับ ขอบคุณมากนะครับเฮงๆรวยๆนะครับ มีอะไรให้ผมดูแลบอกได้เลยนะครับ ครับ คันที่3แล้ว <laughs> สุดยอดมากพ่อขอบคุณมากครับ อ่ะไปเดี๋ยวไปไลฟ์ต่อนะครับ นี่นะครับ ใครที่ออกรถกับเราวันนี้นะครับ 5-6 คันนะครับ ก็ได้รับช่อดอกไม้
<laughs>
และคนที่จองด้วย
ใช่
คนที่จองก็ได้ช่อดอกไม้ด้วยนะฮะ
ครับผม
ครับผมเห็นไหม ออกรถกับเรานะครับ มีอะไรที่พิเศษเซอร์ไพรส์ตลอดนะฮะเซอร์ไพรส์ตลอด นะครับ หัวนงหัวน็อตนะฮะมาคันนี้กันต่อเลย
ครับผม
นะครับ หัวนงหัวน็อตไม่มีขยับนะครับ แต่เข็บไม่มีแกะนะฮะรถผมไม่มีชน โคตรสวยได้ไมล์แค่ 50,000 โล รถสวยมากนะครับรถสวยมากนะฮะ พี่ผมบอกเลยนะ ผ่อนไม่แพงด้วย ผ่อนแค่ 11,000 เอง
ครับ
นะครับ มีเงินสดอยู่ในกระเป๋าพี่ 20,000 นะครับ มารถผมเช็คศูนย์ได้ทุกคันนะครับ นะมีการรับประกันที่ชัดเจนนะครับ มีการรับประกันที่ชัดเจนนะฮะ สวยมาก มา เดี๋ยวไปดู Accord กันต่อ
อ่า
ไป
ผมปิด โอเค
ปองปองแม็กสวยยางสวยนะครับ
มา
เดี๋ยวยังไม่ได้ขัดนะครับ มันจะมองๆหน่อยเดี๋ยวขัดขี้ไคลออกให้หมดเลยนะครับไอ้ติ๊กเกอร์เหลืองๆนี้ออกให้นะครับรถได้เดิมๆเลยนะครับ มาดู Accord
อ่า
Accord ตัวนี้เป็นตัว Minor Change แล้วนะครับสังเกตดีๆ
ครับ
จะเป็นหน้า Minor Change แล้ว ตัวนี้ปี 2018 นะครับ
ครับ
ปี 2018 แท้เลยนะครับ ไมล์วิ่งแค่ 60,000 โลนะครับ ไมล์วิ่งแค่ 60,000 โล ตัวนี้เป็นตัว E นะครับราคาผมตั้งไม่แพงด้วย
ครับ ใช่ครับ
ราคาตั้งไม่แพงด้วย 755 755 ผ่อนอยู่แค่ 685,400 บาท
น้อยมาก
อีกนิดเดียวพี่ได้ Accord
อ่า
อีกนิดเดียวพี่ได้ Accord นะครับ ใครที่ดูคลิปวิดีโอนี้หรือว่าไลฟ์สดนี้นะครับ รับส่วนลดไปเลย 20,000 บาท รับส่วนลดไปเลย 20,000 บาท ถ้าพี่เอามาเป็นส่วนลดนะครับ พี่จะเหลือแค่ 735,000 บาท ผมบอกเลยว่าถูกมากและได้สีเทาด้วย
ครับ
นะครับ ลูกค้ามา turn กับ GLC ผม ลูกค้าเป็นข้าราชการด้วยนะครับ มา turn กับ GLC ผม รถโคตรสวยนะครับ แม็กเขาใส่แม็กแต่งมานะครับ แม็กแต่งมายางเยิงมิชลินนะครับ ยางใหม่ด้วย
หล่อๆเลย
นะครับสีสันเต็ม
ครับ
นะ มาไฟหน้าโคมไฟสวย เฮ้ยฟอร์ดทำไมมึงไม่ช่วยพี่พูดเลยวะ
<laughs>
อะไรเนี่ย นะโคมไฟสวยเลยนะครับ
ครับผม
มีนี่นะครับ มี daylight มี
ไฟหน้าครับผม
LED มีอะไรครบหมดเลยนะครับ สวยงามมาก กระจังหน้า minor change แล้ว
ครับ
มาดูแม็กยางนะครับ ยางมิชลินนะครับ ทั้ง4 เส้นนะครับยางใหม่เลย
หล่อๆเลย ครับผม
แล้วพี่ดูสภาพภายใน ผมบอกเลยว่าโคตรสวย
ว้าวมาก ใช่กว้างด้วย
โคตรสวย พี่ผ่อนแค่ 12,000อะพี่ผ่อนแค่ 12,000พี่ได้ Accord ปี 2018 แล้ว เป็นรถพรีเมียมนะครับ
ครับ
เป็นรถหรูของญี่ปุ่นเลยนะครับ ได้ขับ Accord นะครับ นะ เป็นรถหรูเลยนะครับได้ขับ
ครับ
Accord ปี 2018 แท้เบาะครีมด้วย
ใช่
นะครับเบาะครีม
อีกทั้ง มาพร้อมกับเบาะไฟฟ้าทั้งสองฝั่งด้วยครับผม
ใช่ตัวนี้ได้เบาะไฟฟ้าแล้วนะครับ
ครับผม
ตัวนี้ได้เบาะไฟฟ้าแล้ว ตัวนี้เป็นเครื่อง 2,000 นะ เป็นเครื่อง
ใช่ครับเครื่อง 2,000
2,000 นะครับ นี่โคตรสวยพี่ ผมบอกเลยว่าสวยมากนะครับ สวยมากนะ ภายในสวยมากเบาะไฟฟ้าทั้งสองนี่แผ่นเพจเดิมหมดนะครับ หัวนงหัวน็อตไม่มีขยับเลย สีสันเต็ม
ครับ
นะครับ
มีม่านด้วยข้างหลัง
ด้านหลังมีม่านด้วยนะฮะ
แอร์หลังด้วยครับผมกว้างขวาง
มีม่านด้วย มีแอร์หลังด้วยนะครับ
ครับผม
นี่เบาะสวยมากพี่ทั้งหน้าทั้งหลังเลย เพดานกิฟมากนะฮะกิฟมาก
<laughs> ใช่ใช่ครับ
นะ ผ่อนแค่ 12,000พี่ได้ Accord แล้ว
อ่าใช่
เข้ามา พี่สวยทุกคันดันทุกเคสพร้อมจบ
ไม่ได้มีมาบ่อยๆ ครับผมใช่ทุกเงื่อนไข
นี่
ครับผม
วันนี้พี่ฟอร์ดนะครับ พี่ฟอร์ดเอารถไปให้ลูกค้าดูนะครับ เป็นรีโวเกียวโต้
อ่า
ไปเกือบถึงสะเมิง
ใช่ครับ
นะครับ จบไหม
จบเลยพี่ทำสัญญาโอ้เรียบร้อย
เซ็นไหมห้ามเซ็นเนี่ยโอ้โห ท่านใดที่ไม่สะดวกมานะครับ
รอรถ
หรือว่าท่านใดที่แบบเราเน้นบริการอยู่แล้วนะครับหรือว่าแบบเฮ้ยคือคนที่พี่ดูรถเป็นช่างเขาไม่สะดวกมา
ครับ
แต่พี่อยากได้รถ พี่บอกผม
ครับ
เดี๋ยวผมไปให้นะครับเดี๋ยวผมบริการให้นะครับนะ
ครับผม
หรือว่าศูนย์ไหนก็ได้พี่แจ้งมาเลยนะครับ เช็คประวัติได้หมด
ครับ
พี่จำไว้เวลาพี่ซื้ออะไร พี่ต้องสบายใจแล้วซื้อ
ครับ
ถ้าไม่สบายใจพี่อย่าซื้อ
อ่าถูกต้อง
นะครับของเราชัดเจนนะครับ อาร์คเอิร์กเดิมหมดนะครับรางน้ำเดิมหมดนะครับรถสวยมากได้สีเทาดำด้วย ผ่อนแค่ 12,000 เองโคตรถูก
ครับ
ผมย้ำเลยว่าโคตรถูก นี่ดูซุ้มเดิมหมดนะครับ อุปกรณ์ทุกอย่างครบยางอะไรไม่เคยลงดิน ยาแนวกาวเดิมหมดนะครับ
ครับ
อ่ะไปดูภายใน
อ่ามาดูข้างหน้ากัน
มาดูภายใน
มาดูกับ ข้างหน้าเลยนะครับ มาพร้อมกับพวงมาลัย multifunction นะครับ ครับผม แล้วก็เป็นระบบกุญแจ
นี่
keyless ด้วยเป็น
แล้วพี่ดูคอนโซลนะครับดูคอนโซล
ครับ
ดูพวงมาลัยสวยนะครับแล้วก็มี
ครับผม
cruise control มีครบหมดนะครับเดี๋ยวสตาร์ทให้ดูมาเข้ามา เยอะ นี่แล้วก็ดูลายไม้นะครับดีไซน์ของเขานะครับ ลายไม้หรูนะไม่ได้ดูเก่านะ
หรูหรามาก ครับ
นี่นะครับคู่มือ book service ครบหมดนะครับ อุ้ยขอโทษโอ้โหเต็มปากเลยลูก <laughs> ขอโทษลูก
คันนี้มากับเลขไมล์อยู่ที่
นะครับ
69,000 กิโลนะครับผม บอกเลยไมล์น้อยมากครับผม แล้วก็มา
ขอโทษ
พร้อมกับจอกลางด้วยครับผม หล่อๆเลย
นะฮะ อ่ะคอนโซลสวยเลยนะครับ
ครับ
นะมีหน้าจอด้วยนะครับสวยงามมากนะครับแอร์ดิจิตอลนะครับครับผมมี
ครับ
cruise control เพดานสวยมากนะครับเพดานสวยมากนะครับเจ้าของคนเดิมรักษาอย่างดีนะครับนี่สวยงามมากนะครับที่เก็บแว่นทุกอย่างอุปกรณ์ใช้ได้หมดไม่มีแตกหักนะสมบูรณ์แบบมากๆนะครับผ่อนแค่ 12,000 นะครับผ่อนแค่ 12,000ผม พี่ราคาผมตั้งนะครับหน้าร้านนะครับ755,000 บาท
55,000 บาท ใช่ครับ
ถ้าพี่ดูคลิปวิดีโอนี้หรือว่าไลฟ์สดนี้นะครับพี่รับส่วนลดไปเลย 20,000 บาทนะครับโอเคเดี๋ยวดูฝากระโปรงกันสวัสดีครับสวัสดีครับดูรถ CRV อะครับอ๋อได้เลยครับเพิ่งเข้ามาเลยนะครับ สวัสดีครับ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  ครับผม ขายรถให้บาหน่อย นะครับ นะ
มาครับผมเปิด
ฟอร์ดเดินหน้าเดินหน้าเดินหน้า
โอเค
เดินหน้าให้ลูกค้าดู
โอเค
นะครับ นี่นะครับลูกค้าเข้าออกตลอดนะครับสะดวกเวลาไหนนะครับเข้ามาชมได้เลยนะครับยัน 3 ทุ่มมาพี่ผมอยู่นี่อยู่แล้วนะครับแต่ขอให้นัดล่วงหน้านัดเวลาล่วงหน้านะเดินมานะครับเห็นสังเกตนะครับไฟ daylight นะครับ ไฟยังขาวอยู่เลยนะครับบางคันนี่คือเหลืองจ๋าเลยนะครับต้องเปลี่ยนด่วนนะครับอันนี้ยังขาวอยู่เลยนะครับหัวนงหัวน็อตนะครับพี่มาดูกัน หัวนงหัวน็อตสวยเลยไม่มีขยับนะครับซอกเซิร์กเดิมหมดนะฮะ
ครับ
พี่ได้ Accord นะพี่ได้ Accord พี่ได้ Accord ได้สีเทาดำด้วยได้สีสวยด้วยได้ยางมิชลินนะครับยางสวยมากนะครับได้แม็กแต่งด้วย
ครับ อ่า
ห้องเครื่องนะครับสวยๆเลย mark สีแต้มครบทุกจุด
ครับผม
ครบทุกจุด
หล่อๆเลย ตัวนี้ครับเป็นเครื่อง
ครบทุกจุด
2.0 นะครับ เบนซิน ครับผม
นี่สวยงามมากนะครับสวยงามมาก
ครับผม อันนี้นะครับ โรงงานเคลมไว้อยู่ที่ 155 แรงม้านะครับผม เดิมๆเลยครับผมหล่อๆ
เท่าไหร่นะ
155 แรงม้าครับ
ไม่ผิดใช่ไหม
ไม่ผิดครับดูที่ใดละ
แม่น้องทำการบ้านมาดีมากนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ
ครับผม
กิ๊บลงกิ๊บล็อกไม่มีรอยงัดแงะรถผมไม่มีชนนะครับ สามารถเช็คศูนย์ได้ทุกคัน
ครับ
และคันนี้นะครับไม่วิ่งแค่ 60,000 โล แล้วได้พี่ได้ราคานี้นะ
อ่า
ผมบอกเลยว่าไม่แพง ยอดจัดผมได้เกือบ 900,000 นะ 900,000 ไม่ขายขายแค่
โอ
755 ใครที่คลิปดูไลฟ์สดหรือว่าคลิปวิดีโอนี้
้
รับส่วนลดเลย 20,000 บาท ผมบอกเลยว่าโคตรถูก
อ่า
โคตรถูกพี่
ใช่
โคตรถูกนะครับ มา สวยงามมากนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมี CRV นะครับ CRV เข้ามาใหม่ ไอ้คันไมล์20,000 โลผมขายไปแล้วนะครับ อันนี้เข้ามาใหม่เดี๋ยวไว้มาไลฟ์กัน
ครับ
นะครับ ลูกค้ากำลังดูด้วยนะครับ แล้วก็ผ่อนแค่12,000นะ Accord ปี 18 นะครับ ด้วยตัวได้ตัว minor change แล้วคันนี้นะครับ ตัวนี้ผ่อนแค่11,000นะครับตัวนี้ไมล์50,000
ครับ
โลได้ตัว EL ตัวท็อปเลยนะครับ
อ่า
แล้ว FE ผมมีหลายคัน อันนี้คือ FE FE พี่สภาพแบบนี้ แล้วก็ไมล์ขนาดนี้ พี่หาไม่ได้เลยแล้วในรถมือสองแน่นอนผมการันตีเลยไมล์แค่
ครับ
6,000 โลรถแค่ 4 เดือน
อ่า
นะครับรถแค่ 4 เดือน ทำไมเขาถึงขายรถใช้ไม่ดีเหรอ พี่รถผมมีที่มาที่ไปชัดเจนหมดนะครับ พี่เข้าโทรเข้ามาหรือว่าสงสัยโทรเข้ามาก็ได้ว่าทำไมเขาถึงขาย ผมแจ้งข้อมูลตรงๆอยู่แล้ว รถเขาซื้อสดมาด้วยซ้ำ
ครับ
นะครับเขาก็ต้องใช้เงินรีบใช้เงินเขาก็จำเป็นต้องขายนะครับเขาไม่สะดวกเข้าไฟแนนซ์นะครับ
ครับ
แต่รถขับดีมากเช็คศูนย์ได้ทุกคันนะครับ ได้ตัว HEV ด้วยนะครับ
อ่า
ตัวไฮบริดนะครับ RS ชุดสปอร์ตท็อป
สุดๆเลยครั้งนี้
ประหยัดสวยโฉบเฉี่ยว หรู
รู้หล่อ
มีสไตล์ มีระดับนะครับ
ครับผม
พี่ดูราคารถใหม่1.2 ล้านกว่า ผมตั้งนะ ผมตั้งอยู่ที่ 115 ถูกกว่าป้ายแดงแสนกว่าบาทแล้ว
ดู
นะครับ แล้วผมสามารถออกรถได้0 บาทด้วย
ครับ
ประกันชั้นหนึ่งผมยกให้พี่ไม่ต้องทำและพี่รับส่วนลดไปอีก
ครับ
20,000 บาท
ครับ
เหลือแค่ 113 โคตรถูก ผมบอกเลย และในสภาพแบบนี้ พี่บอกเลยว่าพี่ซื้อป้ายแดง
ครับ
นะครับ ไม่เคยเฮียสีแม้แต่ชิ้นเดียวเช็คศูนย์ได้ ไม่มีริ้วรอยไม่มีตำหนิแม้แต่นิดเดียวด้วย ได้หน้าใหม่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมให้น้องฟอร์ดพานะครับ
อืม
เดี๋ยวผมขอตัวพาสาวน้อยออกไปด้านนอกก่อนนะครับฟอร์ดพาดูซีวิคทั้งแถบเลย
ครับผม ได้เลยครับผมจัดให้เลย
เรามี FC หลายคันมากนะครับบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายลูกบ๊ายบายก่อน
ครับผม มหาศาลมาก
บ๊ายบายบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย นี่นะครับมี FC นะครับ หลายคันมีทุกสีเลย
ครับผม มา เรามาเริ่มกับเจ้าตัวนี้กันเลยดีกว่านะครับ มา มานะครับ เดี๋ยวยาวเลยครับผมมีทั้งสีขาวสีดำนะครับสีบอลสีดำนะครับตัวนี้ครับจะเป็น Civic FC 1.8 EL นะครับหรือว่าเป็นตัวท็อปของเขานั่นเองนะครับผมมาเรามาเริ่มกันเลยคันสีดำเลยดีกว่าครับผม ครับผม เจ้าคันนี้นะครับ เป็น Civic FC 1.8 EL นะครับ ปี 2017 หรือว่าตัวท็อปของเขานั่นเองนะครับผม ราคาผมเปิดอยู่ที่ 675,000 บาทเองนะครับ ถ้าลูกค้าฟรีดาวน์ จัดไปเลย 11,000 บาทนะครับ ผ่อนเดือนละ 11,000 บาท น้อยมากนะครับผม อีกทั้ง ลูกค้าสามารถบอกว่า ขับ ฟรี 90 วันได้ด้วยนะครับผม มาเรามาดูคันต่อไปเลยดีกว่า มา คันนี้นะครับเป็น Civic FC 1.8 เหมือนกันนะครับ ตัวนี้เป็นตัว EL เหมือนกัน ราคาผมเปิดอยู่ที่ 680,000 บาทนะครับผม ปี 17 ด้วยครับ เหมือนคันสีดำเมื่อกี้เลยครับผม ราคาผ่อนอยู่ที่ 11,000 บาทด้วยครับผม อีกทั้งลูกค้าบอกได้นะครับว่าอยากได้ขับฟรี 90 วัน หรือ อยู่ที่ไหน เราก็มีบริการเซ็นสัญญาทั่วประเทศครับผม ส่งฟรีทั่วประเทศด้วยครับผม เจ้าตัวนี้นะครับ อยู่ที่เป็น Civic FC 1.8 EL เหมือนกัน ราคา 699,000 บาทนะครับผม ตัวนี้เป็นปี 18 หล่อๆเลย ปี 18 นี่หล่อเลยครับผม มาเอามาดูคันต่อไปดีกว่า คันนี้ครับเป็น เดี๋ยวนะ อ๋อ ตัวนี้ก็เป็น Civic FC เหมือนกัน 1.8 EL นะครับ คันนี้ผมเปิดอยู่ที่ 835,000 บาทนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นปี 21 ด้วยครับผม บอกเลยปีใหม่มากครับผม มาเรามาดูบรรยากาศในร้านดีกว่าครับผม ของเรานะครับก็มีทั้ง รถพรีเมียมนะครับเบนซ์ BM เรามีหมดนะครับผม ไม่ว่าจะเป็น Ford Raptor ครับผม รถ H1 หรือรถ SUV นะครับ Fortuner Everest Pajero นะครับ มีหมดครับผม ขอให้บอก m ิ X เราก็มีครับผมดูบรรยากาศในร้านนะครับตอนนี้ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วเนาะ ครับผม ผมฟอร์ดนะครับ AKK ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย